สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องตอนดึก
ตอนดึกดึกเช้าๆตอนนี้จักโมงแล้ว
สี่โมง
ตื่นแต่แก่สามโมงสองโมงบ่ฉันจะตื่น
สองโมงสองโมงแล้วกลับไปนอนอีกบ่นับบัดนี้ตื่นตัวสามบัดนี้ ลุกสามโมงไปยายอันเขาประดับดินพี่น้อง
ค่ะสวยค่ะ
ใส่ตอนนั้นเขาสิใส่บาตรเนาะ เขาก็ใส่ให้
หลายคน
หลายคนใส่หลายติ๊บ ใส่ให้มันเต็มติ๊บโลดลูก พ่อ
ไปดีตอนเลิกพี่น้อง
เบิดแต่สบายยาย เอาแนวมาจูดเอาไป อ้าวมาเขียนใหญ่อีแม่ลูกค่ะ
นี่จะเป็นกับเขา ใส่ผ้าขาวพี่น้อง ยังวะ
คนหลายบ่อยู่คือ
ตาเส้น บรรยากาศคือคืนพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแต่ยายเขาประดับดิน อืมกับน้องเทพไทย น้องฟ้าใสผับประลง
นอน
ตื่นบ่ทัน บรรยากาศแตกวุ่นวุ่นอยู่วัด
ลง
มิด
สามโมงไปไหนก็จะขึ้นมาสิ
มีแต่ผีหัวดำ
ได้เท่าใด หาเงินน่ะ
บอกเอ้ยนะแม่
ไปเอาอะไรมาเอาเอาเทียน
เทพไทยได้เงินแปดบาทกับเจ็ดพัน เทพไทยตื่นไปเก็บ
ตื่นมาไปหาเงินเลยพี่น้อง
หาเงินเลยนะ
เทพไทยไปเก็บเขาประดับดิน อันนี้ก็เตรียม
เตรียมใส่นะป้าด
น่ะ
มันใหญ่เลย
อันนี้อันนั้นไปหาแนวมาใส่ดีๆในก้นลูกกระจาดไปถามหาเห็นยัง แม่เอาแล้วออกอุ่นบ่น้ำไม่นะ
เอาก็เรียกกับไฟกับมันอยู่น้ำกันกับเทียนอยู่นี่นี่มันยาน เอามันไปใส่ใบบาท
พ่อก็ไฟกับเทียนให้พ่อพวก
เอา มันอยู่น้ำกันนี่นี่ได้เอาออกมา
ให้อีท่านเอาไป
เหมือนเถอะนะ
บ่แม่นเก็บใส่นี่อีกแล้วบ่ เอาคือบ่เก็บเอาข้าวต้มขนมใหม่มาตอกมา
เออ มันมาอยู่ทงข่อยพี่ ใส่ได้เทียนนะมาบาทนี่
เลยจะเก็บเอาขึ้นมานี่นะเก็บออกกินได้
ไก่
อ่ะ
ไปเก็บใส่นะเอาอันนวลนะมันจะงามตั้งตั้งตั้งซองซองไปโลด
ไป
แล้วก็หมากไม้นี่ก็เก็บใส่ตัวได้ได้ก็ได้บ่ได้แล้วก็ย่าเอา
ตอนนั้นนั่ง
เอาเฮ็ดได้แม่เพื่อสิเฮ็ดเป็น
เออยายไป
ยายคือปากแดงเป็นแหลนแท้ <laughs>
แม่อยากจะเพชรกินเดี๋ยวนี้นะ
เอาเฮ็ดหยังก็เลี้ยวเฮ็ดก็บ่แห้งเลย
เอากระเพราแล้วหรือ
นี่เด้ยางเบิดนี่
ยังหมดเลยไม่
หน้านวล
ยังยัง
ยังเลย
ป้ากะยัง
ที่รอกันยัง
ป้าสิหยัง
นี่นี่นี่กิโลกะยัง
อ่ะ
ปลากับแกงลงเนาะใส่กระเพราแล้วหน่อยหน่อย
หาก็ได้แต่ ยังบ่ทันได้แต่งเพราะเขาเฮ็ดเด้นี่น่ะสิยากเลยอันหนึ่งสองสามสี่
ยังหา
ได้แก้ว
มันหีบมันหนีบ
นี่ จับมานี่อ่ะใส่เด้ออ่ะเฮ็ดเพาะบ้างมาเฮ็ดข่อยจะเฮ็ดกิน
ยังสองอย่างบ่ยังปลากับบันกิโล
อือกระดอกไม้
รอกันยังยังน้ำมันยังอยู่บ้านของเจ๊กของ
โอ้ยกะขัวเอานี่ก็สิทอดมันเฮ็ดหยัง
อืมนี่ก็ทอด
ไขมันสิขึ้น
จับใส่
แต่ท่านจะเอิ้นขัวจิหล่อ ขัวจิหล่อแท้ๆที่จะไปทอดเอา
อันนี้ ของเราทำเองนะคะทุกคน
อ๋อเหรอ
ใช่
จำได้ด้วย
อ่ะเราไม่ได้ซื้ออ่ะ
อืม
อ๋อ
ก็ของเราทำเอง
ตาเทตาคือเด้อ
อะไรวะ
จะได้งามๆเนาะห้องกูเลยซื้อ
บ่ได้ของงามหรอกของกูเบิด
อืม
ได้ของงู
เนี่ยป่ะ
ผัวก็ยังผัวผู้งามกว่าหมู่
ป่ะ
อืม
แท้หมู่เบิ่งผัวเพิ่นขี้ไล่กลัวหมู่โตเบิ่งในบางตากู
หมากใหญ่ก็ใหญ่เลยส่ำมือ เท่ามือหรือ
ตานะครับที่ไปหา
เข้าบ่ได้ยัง
โอ้ยงามแต่ตานะ
ไปยังบ่ได้ปากเด้อติ
หมู่ได้เฮ็ดกัน เที่ยงกันเสมอตัวบักเลี้ยวว่าซั่น
ต่ำ
นะคะ
อื
นะคะกูจะใจคันกู
ม
ก็ใส่อยู่บ่อันนี้ มันน่ะ มันน่ะเฮ็ดอยู่บ่
อืม เฮ็ด เอาเขา เขาตัวใดกับเขาเด็กเอาใส่ถุงแม่
คือสิแบบเต็มปากเต็มคำอันนี้นะ
อืมตัวนี้ก็ให้ตัวใหญ่
เออ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ซี
เราได้ทั้งหมากแอปเปิลใช่ปะ
รู้พี่นาคนอยู่ตัดหนาคนเด็กตัวใหญ่นะตัวใหญ่ซีตัวน้อย
โอ้ ยสิเอาผัวใหญ่
อ้วนที่ดีงาม
ซ้ำนี้ยังไงบ่พ่อบ่
อ๋อ
จะซ้ำใด
เย้
โซมเอาบ่
เย้อ้วนตะบุ้มเลย จะชี้กันเลย
เสียอ้วนกระบุม
จะชี้กันเลยหุ่นดีหุ่นน้อย
อืม ลาลาบกันบ่
บ่ใหญ่ที่สิอ้วนบ่
อืมแซ่บเด้ออันนี้ก็ได้จะกินอิ่มเด้
อืม
โอ้ย
ก็กินเลยยายอันนี้ก็ได้
เท่ว่าเฮ็ดหยัง ยาก็กินมา
ครบแล้วบ่
อิ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครบแล้วคนมีเจ็ดคน
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
แต่ที่
ห่วยห่วย
สี่
มันมันหวานหวานแซ่บนะ
ห่วย
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศร้า
เบิดแล้วบ่
เศร้าคน ตะมุตะมิมากเลยอ่ะ ทำไมเอาออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้
ขนมมก
เอา
ถ้าเราขึ้นกับห้างรับพี่เนาะ
เอามาพอจะต่อคิดเบิ่งจะเลิกไลฟ์ตายกับ
ว้าวตอนนี้แม่นี่กำลังขัวจิหรอ
หัวจีหล่อพี่น้องผู้ดำบักลายหนึ่งใครกลัวบอกอันคุดไว้ยังงามอยู่ได้แม่
ใส่ผ้าขาว
เด้สดใสคือเก่า เอ้ย
มันขุดมาใหม่ๆ
เหมือนขุดมาใหม่ๆเลยอ่ะ เขาสิใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง นี่ โอ้ยเสียงลำหวอนวอน ไปหาเอาใบอันนั้นมาใส่หน่อยมันใบขี้หูดนะ อยู่กกอยู่กอผู้ใบขี้หูดก็ได้
โอ้ยหอดมือมันยังสิไปขุดมาใส่
โอ้มันลายเวียกลายงาน
หลายเวียกเชื่อใครมันบ่มีพร้อมเลย
ล่างก็แม่นะ <coughs> ตักเอาอันนั้นก็ดีลูก
มีปลาด้วย
ดาดนะเอามาใส่ ปลากระทันเลยนั่น
แทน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  นี่คืออะไร
ตัวตะกแตน
มันคือเค็มถึงปะสู
นี่คือตัวตอลูกต่อ
เกลือน้อยเดียวหนึ่ง
นางต่อ
ติดมือเย็นได้
โอ้ยกูจะได้น้ำมันจวดเขาเลยจังเลย
เจ้าเพิ่นเอาเมื่อคืนนี้พี่น้อง ว้ายแซ่บบ่
ชัว
แซ่บบ่
ชัว
แซ่บบ่
ชูก็ใส่จนบ่ยังเนาะ
จ้ะ
โอ้ยสื่อขวดน้อยหนึ่ง
ก็นั่นเลย
ใส่ผ้าขาวพี่น้อง
เราเอาไป
ก็ใส่ ขวดกิโลมือนั่นค่ะดิ
จวดจะเจี๊ยบก็บ่มีบ่
ต้นเบิดเนาะสู
เก็บผักอีตู
ผักบัวก็ใส่จนเบิดวาน่นี่ซื้อซองมา
นี
โอ้
อยู่นอกยังเหมิดเลยยังเหมิดตื้อๆ
ต่อ
โอ้อันนี้ต่อ
เหนื่อย
เฮ้ยคิดแนวนี้บ่
หัวลูกต่อจ้าหัวใส่ เมนูลูกต่อ
คือไข่นี่
เออใส่ไข่น้ำ
แกงกับปลา
ปลามันข้าวกลัว
บ่ได้ข้าว
ตอนบ่ได้ข้าวดอก ใช่เลย เอาแนวคนเขาเด้
ใส่ไข่นำ
อืม อาหารชั้นเด็ด
ชั้นสูง
อาหารสุดยอด
อาหารใต้ดินกับอาหาร อยู่ทางต้นไม้
สุดยอด ฝากกินดูลูก คืออะไร จาง
จักมันเป็นอะไรบอกว่ามันเค็มเลย
พอเนาะ ไม่นัวกระใส่แต่ได้เมื่อกี้นี่
อ่ะ
นี่คือบ่เห็นแสบ กระแสบซำนี้แหล้วเนาะขัวไข่เลย
ใส่ไป
ให้ยายชิม
กระซ้ำขัวไข่หั่นแหละ เนี่ยยายสิ
ตักตอนบ่
โอ้ยครั้งแรกกูเล่น
กินโลดลูกนางมันแสบคือจะจะจะจิตใจแม่
ครั้งแรกบ่
มันแบบมันหอมบ่ได้ข้าวบ่ได้ไปสั่ง แซ่บกระดอก
เรายังบ่เคยกิน
อืม
บ่เคยกินก็ลองสิเบิ่งเนาะเออแต่มันสุดชาตินี่
พอละตัวนี้ก็
พอเนาะ
ต้องได้ลองทุกอย่าง
กินทุกอย่างมันมีขวางหน้า
แต่เราไม่ชอบ
เออใส่ถ้วยนี่บ่
ตำตะดำถ้วยใหญ่
ตัวใหญ่โอ้ยตัวใหญ่เจ้าก็จะไปรอดบ่
อ๋อมันใหญ่แหละอันนี้นะ เนี่ยมันบ่เบิด
เราเห็นในตลาดสามแสนมันบ่ซื้อ
อะไรพ่อ มาถ่ายคลิปให้พ่อขอถ่ายมันบ่ต้องจบ รูปต่อรูปแต่ง
ว่าเฮ็ดอะไรก็ได้
ก็ถ่ายอยู่ตอนมาหอดแล้วก็ก็ถ่าย
ใช่ละ
เห็ดไว้เพื่อเขาขึ้นมาเขาก็อยากเลย
โอ้
เอ้ยพ่อสำนั่นแหละ
อืม
ยังปลาบัดนี้ พอแล้วเนี่ยนั่นแหละก็มาใส่
ใครไปกินพอห้องพอหายเด้อลูกโตเด้อนี่เด้อ
นี่ เอออันซีมึงดูมันนั่นแล้วนี่เอาตัวนี้เอาไว้กินมัน
อื ม
ยังแกงปลาเด้อตัวนี้ใส่แกงปลา
ขึ้นมา แกงปลา ครับ
มันยับกันได้อยู่
นี่ถ้วยนี่
คุณคือซิมหลายแท้
เอ้ามันจะสิรู้จักความแซ่บ
คุณชิมบ่วงหนึ่งเลย
พ่อปลาให้
<laughs> ตาย
แซ่บพี่น้อง
แซ่บ แซ่บบ่
พ่อปลาให้เนี่ย
ฉันไม่กล้ากินมันดื้อๆอืม
ฮะ เอาลูกมาซีมต่อบ่ได้ลูกมาคั่วป่า
แกงเอาปลาบ่ให้เด้เด้ นี่เด้นี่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 
อืม ปึ๊บ
ไปหาซื้อน้ำมันมาทอดแต่มันเค็ม
<laughs> จิเหลาเค็ม อ่ะ มาเอาดอกไม้พี่น้อง เฮ้อ เอายัง
ไปซื้อของในห้าง ซื้อน้ำมัน น้ำมัน
ก็บ่เห็นหุ่งว่าสื่อ
ถ้ามันพ่อก็เอาขวดตัวสี่สิบบาทนะ น้ำมันขวดหนึ่งน้ำแพ็คหนึ่งนม แพ็คหนึ่งนมแลตาซอยนะ และเรือหันก็ซื้อขนม
ยังซื้ออยู่
เออเอาจากอันมาใส่ให้ได้ยายใส่อันขนมห่อละสามบาท ทงสามบาทหันเด้เอาทงหนึ่งก็ได้ ตามเงินทันแหละเบิ่งเงินเดือนบ่พอน้ำมันอย่าลืมนะลูกเด้อ
เออ
น้ำมัน นมแพ็คหนึ่งและตะซอย แล้วตะซอยอันหนึ่ง น้ำเด้ออย่าลืมเด้อน้ำแพ็คหนึ่ง
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวน้องฟ้าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจะไปหาไปซื้อของก่อน เจอกันคลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวเจอกันตอนลงวัดเลย บ๊ายบายจ้า ตอนนี้ก็กำลังตัดดอกไม้อยู่ ก็ยังมืดอยู่นะหาโมงเลย แต่ว่า คันเทียบกับ แต่กี้ก็ โอ้เดี๋ยวนี้แจ้งไวกว่า ท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงิน